สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ขายของอยู่บน eBay นะครับ หรือว่ากำลังมีแผนอยากจะทดลองขายนะครับ ไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon Etsy แล้วส่งของเองนะครับ จากประเทศไทยไปยังประเทศปลายทางหรือประเทศลูกค้านะครับ วันนี้เนี่ยผมมาสรุปปัญหาที่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ในการขายของต่างประเทศ ซึ่งจะต้องระวังและผมมั่นใจว่า ให้คุณขายมากพอ คุณจะเจอปัญหาพวกนี้แน่นอน นะครับ เจอปัญหาพวกนี้แน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะ ในส่วนของ eBay เนี่ยมันคือการขายนะครับออนไลน์นะครับ โดยส่งของจากไทยไปต่างประเทศเสร็จแล้ว การจัดส่งเนี่ยเราสามารถส่งผ่านขนส่งหลายๆนะครับ หลายๆผู้ให้บริการได้นะครับ ส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ บอกว่าผมใช้ของไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วผมก็สมัครสมาชิกนะครับทำให้เวลาผมส่งนะครับต่างประเทศเนี่ยผ่านไปรษณีย์ไทยโดยขายบน eBay เนี่ยมันจะมีการนะครับเชื่อมนะครับการจัดส่งด้วยระบบที่เรียกว่า e-package นะครับหรือว่าระบบ C-Pass ของ eBay นะครับ eBay จะช่วยออกค่าขนส่งให้บางส่วนนะครับและร้านค้าเนี่ยนะครับจะได้ค่าขนส่งที่ลดลงในบางประเทศนะครับเสร็จแล้วสะสมยอดค่าขนส่ง นะครับกับทางไปรษณีย์ไทยจะได้รับส่วนลด สูงสุด 5% นะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าคุณสะสมการจัดส่งเนี่ยยิ่งขายมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับนะครับเงินคืนหรือว่าส่วนลดเนี่ยมากเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ส่งผ่านไปรษณีย์ไทย คราวนี้หลังจากที่ผมกลับมาทำ eBay จริงผมเปิดร้านตั้งแต่ปี 2015 เนาะแล้วก็ขายบ้างไม่ขายบ้างก็คือเปิดร้านไว้ขายได้ก็ส่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาลุยนะครับ eBay อีกครั้งนึงคือกลับมาเต็มที่กับนะครับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเมื่อประมาณนะครับมีนาคมนะครับปีที่แล้วก็ประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับผมพบว่าพอกลับมาทำเนี่ยมันก็ยังมีปัญหานะครับคล้ายๆเดิมที่เคยทำแล้วก็มีปัญหาอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับปัญหาแรกนะครับนั่นคือสินค้าสูญหายระหว่างทาง นะครับปัญหาสินค้าสูญหายระหว่างทางเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเกิดจากนะครับมีการติดนะครับมีการตกหล่นนะครับหายจากสนามบินนะครับพวกนี้นะครับมันไม่สามารถจะส่งได้หรือนะครับแม้แต่ว่าเฮ้ยจะส่งไปแล้วนะครับมีการตีกลับไปกลับมาอะไรแบบนี้มันก็หายมันเกิดมีโอกาสเกิดขึ้นถามว่าเคยเจอไหมนะครับส่วนตัวยังไม่เคยเจอในเรื่องของปัญหาสูญหายระหว่างทางแต่ว่าทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาชดเชยให้นะกรณีที่คุณเนี่ยสูญหายระหว่างทางนะครับก็อาจจะต้องมีการดูข้อมูลว่าคุณส่งแบบไหนนะครับแล้วก็มีการทำประกันไว้ไหมนะครับอย่างส่ง eBay e-package นะครับ C-Pass นะครับผ่านไปรษณีย์ไทยเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้มีการรับประกันสูงสุด 1,500 บาทต่อชิ้นก็ต้องเพิ่มเป็นนะครับ plus e-package นะครับ plus นะครับอันนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ไปรษณีย์ไทยนะครับหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับตอนที่เราส่งแบบ e-package เราก็จะได้รับการคุ้มครองนะครับเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ2นะครับสินค้าโดนตีกลับตั้งแต่สนามบินขาออกโหอันนี้ก็เจอบ้างเป็นครั้งคราวนะครับปัญหาของการตีกลับนะครับตั้งแต่สนามบินขาออกคือออกจากประเทศไทยนะครับมี2อย่างคือ 1. สินค้าห้ามขึ้นเครื่องบินนะครับถ้าเกิดคุณขายสินค้าที่เกี่ยวกับนะครับน้ำเกี่ยวกับของมีคมนะครับที่เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นอาวุธอะนะครับเกี่ยวกับ พวกวัตถุไวไฟ พวกนี้เขาเจอที่สนามบินเขาสแกนเจอเขาตีกลับเลยนะครับตีกลับเลยก็กลับมาส่งถึงบ้านนะครับก็เราเสียค่าส่งไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียค่าส่งแน่นอนนะครับแต่ไม่สามารถนะครับไม่สามารถที่จะ ได้คืนค่าส่งได้นะครับคราวนี้ อีกเหตุผลหนึ่งในส่วนของการตีกลับตั้งแต่สนามบินขาออกนะครับตั้งแต่สนามบินเนี่ยในขาออกก็คือ เราส่งไปพื้นที่ที่เขาไม่ให้เข้าไปส่งที่ผมเคยเจอก็คือส่งไปในสถานที่ราชการส่งไปที่ฐานทัพนะครับหรือบางส่วนนะครับ US Protocol นะครับแบบนี้เนี่ยคือมันก็จะมีอยู่ก็คือพอเราส่งเข้าไปปุ๊บเขาเห็นนะครับไปรษณีย์ไทยเห็นแล้วเอ้ยสถานที่นี้ห้ามส่งเขาตีกลับเลย นะครับคือจะตีกลับนะครับตั้งแต่สนามบินเลยสนามบินในประเทศไทยเนี่ยมันส่งไม่ได้ส่งไปก็ตีกลับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับก็ต้องเช็คถ้าอยากรู้ก็อาจจะต้องศึกษาหรือโทรถามนะครับทางขนส่งที่เราใช้อยู่นะครับหรือเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยที่สมมติว่าถ้าเราใช้ไปรษณีย์ไทยนะครับอ่ะ3นะครับสินค้าติดตม.โดนยึดและทำลายโอ้โหอันนี้ผมโดนล่าสุดเลยส่งไปประเทศออสเตรียนะครับส่งไปประเทศออสเตรียอยู่ๆเขาก็ขึ้นว่าสินค้าไม่เป็นไปตามนะครับไปตาม ระเบียบนะครับเขามีสิทธิ์ยึดและทำลายนะครับอันนี้ศูนย์ทั้งของนะครับศูนย์ทั้งเงินที่ต้องคืนลูกค้าคือโดนเต็มๆเลยนะครับก็ผมโดนไปประมาณคือหักอะไรหมดแล้วเนาะผมเสียตังค์ไปอยู่ประมาณ 2,000 นะครับคือของอะราคาต้นทุนราคา 1,200 ค่าส่งอีกประมาณ800ก็ตีสักประมาณ 2,000 ก็ไม่ได้คืนเช็คกับทางเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยเขาบอกว่าติดที่ตม.แล้วเขาทำลายยึดและทำลายไปแล้วไม่มีตีกลับด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงบางทีเราไม่รู้หรอกนะครับเราส่งไปแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อบางประเทศเนี่ยมันมีอย่างนี้จริงๆหรือว่าติดไม่ได้ผมก็จะบล็อกประเทศนั้นไปก็จะไม่ขายนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในปี 2568 นะครับ 2025 เนี่ยทางประเทศฝั่งยุโรปนะครับเขาจะมีการจำกัดการนำเข้าสินค้าจากนะครับประเทศอื่นภายนอก EU นะครับคือจะส่งได้เนี่ยจะต้องผ่านชิปปิ้งที่ได้รับนะครับได้รับการรับรองแล้วเท่านั้นซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลทีหนึ่งว่ามีชิปปิ้งไหนบ้างนะครับอย่างของผมเนี่ยส่งผ่านไปรษณีย์ไทยเท่าที่ส่งมาเนี่ยตอนนี้มีติดอยู่แค่ออสเตรียประเทศเดียวนะครับประเทศอื่นเนี่ยตอนนี้ส่งเข้าไปก็ถึงนะไม่ได้ติดอะไรในส่วนของผมนะแต่บางทีมันอยู่ที่สินค้าด้วยนะครับอยู่ที่แพ็กเกจด้วยนะครับ4นะครับสินค้าห้ามเข้าบางประเทศในโซนยุโรปก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ในปี 2025 เนี่ยนะครับมันก็จะมีบางประเทศในส่วนของ EU เนี่ยเขาจะกำหนดไปเลยว่าห้ามเข้านะครับหรือสินค้าห้ามขายในบางประเทศเช่น ฝั่งของ eBay นะครับ .co.uk ก็คือฝั่งสหราชอาณาจักรเนี่ยจะห้ามขายเกี่ยวกับพวกใบมีดนะครับใบมีดโกนอันนี้ผมเคยโดนมาแล้วก็สินค้าเอาลงนะครับขายไม่ได้นะครับส่งไปเขาก็ตีกลับเขาก็ไม่ให้เข้าประเทศเขาอะไรแบบนี้นะครับสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมนะครับเกี่ยวกับ การแปรรูปต่างๆอะไรเงี้ยเราต้องหาข้อมูลหรือว่าลองขายไปแล้วมันเข้าไม่ได้เราก็ต้องหยุดขายนะครับก็ต้องระวังเนาะก็ถ้าเกิดจะส่งของเข้าโซนยุโรปในปี 2025-2026 เนี่ยถ้าไม่ชัวร์เคยส่งไปแล้วโดนตีกลับซะเยอะเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องหาขนส่งนะครับหรือว่าบล็อกนะครับการส่งของไปยุโรปเลยก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูเนาะ5นะครับเช็ค tracking ไม่ได้ในบางประเทศอ่ะเท่าที่ผมเคยเจอนะครับบางประเทศในที่นี้เนี่ย จะเป็นฝั่งอเมริกาใต้จะมีบางประเทศยุโรปบางประเทศนะครับที่ไม่ใช่ประเทศหลักๆประเทศใหญ่เนี่ยก็จะเช็ค tracking ไม่ได้นะครับออสเตรเลียเช็ค tracking นะครับส่งผ่านไปรษณีย์ไทยเช็คไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นพวก DHL อาจจะเช็คได้ก็ได้นะอันนี้ต้องลองดูนะครับอยู่ที่ขนส่งที่เราส่งด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ ในส่วนของ ส่วนของประเทศปลายทางนั้นๆด้วยนะครับอย่างแคนาดาเนี่ยเคยเจอว่าส่งของไปแล้วคือ tracking อ่ะเช็คได้แต่ช้าเคยไปเจอว่าแบบแหมมีเรื่องของประเทศปลายทางเนี่ยมีปัญหานะครับก็จะเข้าหัวข้อที่6คือประเทศปลายทางเนี่ยมีปัญหาประท้วงของพนักงานเคยเจอที่แคนาดานะครับแคนาดาเนี่ยมีการประท้วงของเจ้าหน้าที่คือแรงงานเขาไม่พอหรือประท้วงขึ้นค่าจ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่งของไปแล้วโดนดองนะครับอยู่ที่ตม.อยู่ที่สนามบินก็เลยทำให้นะครับไม่สามารถนะครับไป เรียกว่าส่งของได้แต่เราอ่ะก็จะเช็คแล้วก็จะแจ้งลูกค้าตลอดนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับแล้วก็แจ้งลูกค้าไปว่ารบกวนให้รอหน่อยอะไรเงี้ยเพราะมีปัญหาที่ปลายทางไม่ได้ปัญหาที่เรานะครับหรือแม้แต่ว่านะครับอยู่ติดที่ตม.เนี่ยบางทีถ้าเรารู้ว่ามันติดที่ตม.ใช่ปะเราอะ message แจ้งลูกค้าไปเลยว่าให้ไปรับที่ตม.อาจจะต้องหาเบอร์โทรของตม.ประเทศนั้นนะให้นะครับหรือศุลกากรศุลกากรของประเทศนั้นนะ ให้ลูกค้าไปรับด้วยอันนี้ก็ต้องนะครับเจอแน่นอนนะขายเยอะๆเนี่ยเจอแน่นอนต้องมีบ้างนะครับ7นะครับสินค้าตีกลับเพราะไม่มีผู้รับอาจจะเกิดจากว่าติดต่อไปแล้วนะครับผู้รับเปลี่ยนที่อยู่หรือให้ที่อยู่เราผิดหรือติดต่อไปแล้วผู้รับปลายทางบอกว่าไม่ได้สั่งอาจจะแบบเหมือนประเทศไทยเนาะสามีสั่งภรรยาบอกรับของบอกไม่ได้สั่งก็ปล่อยตีกลับมาอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งการตีกลับแบบนี้เนี่ยเราสามารถนะครับถ้าเกิดรู้ว่ามันตีกลับเพราะว่าผู้รับปฏิเสธเลยต่างเนี่ยจริงๆเราถ้าเกิดมีการเรียกคืนเงินขอคืนเงินจากผู้รับเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเราส่งไปแล้วแล้วคุณไม่รับเราก็เอาหลักฐานนะครับซึ่ง เอาหลักฐานนะครับหมายเลขลงทะเบียนเนี่ยแล้วข้อมูลจากไปรษณีย์ไทยหรือขนส่งที่เราส่งไปเนี่ยนะครับแจ้งเขาได้แล้วก็คืนเงินบางส่วนเฉพาะค่าสินค้าของจะตีกลับมาที่เรานะครับ8นะครับสินค้าล่าช้าลูกค้าขอคืนเงินนะครับก็อันนี้ก็ต้องระวังคือปัญหาแน่นอนคือบางประเทศนะมันใช้เวลานาน โซนที่ผมจะไม่ส่งเลยนั่นก็คือแอฟริกาทวีปแอฟริกาผมจะไม่ส่งเลยนะครับในส่วนของอเมริกากลางนะครับก็จะส่งแค่ ปาโตริโกที่เคยส่งอยู่แล้วนะครับส่งเม็กซิโกยังส่งพอส่งได้อยู่นะครับ ฝั่งโอเชียเนียนะครับก็จะส่งได้แค่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับประเทศในหมู่เกาะเนี่ยผมก็จะไม่ส่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันนานแล้วก็เคยพบปัญหาสมัยก่อนเคยส่งไปแอฟริกาใต้อะใช้เวลา 6 เดือนยังไม่ถึงเลยคือไม่รู้ของไปกองไปหาอยู่ไหนลูกค้าขอคืนเงินก็เลยบล็อกแอฟริกาไปหมดเลยนะครับนี่ก็ต้องระวังอเมริกาใต้ก็จะถึงช้าแต่ถึงนะครับล่าสุดส่งไปชิลีส่งไปบราซิลถึงนะถึงหมดเลยนะครับแต่ว่าส่งช้าหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นประเทศฝั่งอเมริกาใต้เนี่ยมันต้องไปต่อเครื่องบางทีไปต่อที่ US ก่อนหรือไปต่อที่อาร์เจนตินาอะไรเงี้ยจะมีประเทศหลักก่อนแล้วค่อยกระจายของอีกทีนึงถ้าเจอแบบเนี้ยให้ระวังนะครับก็คือต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าของมันจะถึงช้ากว่าปกติเพราะว่ามันเป็นการส่งข้ามโซนประเทศนะครับเพราะขนาดเรานั่งเครื่องบินน่ะคนนั่งเครื่องบินไปประเทศอเมริกาใต้ยังต้องใช้เวลาเกือบ24ชั่วโมงเลยนะครับหรือเกิน30ชั่วโมงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งของเนี่ยมันจะนานขึ้นไปอีกนะครับต้องระวังเนาะแล้วก็จะมีนะครับเรื่องของ สินค้าเสียหายจากการขนส่งลูกค้าของเงินคืนอันนี้ต้องระวังเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราเคลมขนส่งไม่ได้ด้วยเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ขายถ้าลูกค้าขอคืนเงินอะไรต่างๆอาจจะต้องต่อรองนะครับว่าโอเคค่าขนส่งอ่ะเราขอเก็บไว้แล้วคืนเงินค่าสินค้าไหมหรือว่าเราจะส่งสินค้าไปให้ใหม่ซึ่งผมก็เคยเจอผมถึงพยายามบอกว่าเฮ้ยอาจจะต้องบวกกำไรในค่าขนส่งเผื่อไปด้วยเพราะถ้าเกิดมีเคสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่ได้หนักมากเรื่องของนะครับเรื่องของต้นทุนเรื่องของกำไรที่มันเกิดขึ้นนะครับเรื่องของการคืนสินค้าต่างๆเนี่ยก็ต้นทุนกำไรมันจะมาช่วยตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็ต้องเจรจาเนาะแล้วก็สุดท้ายสินค้าส่งผิด นะครับลูกค้าขอคืนสินค้าก็คือเราเนี่ยแหละส่งสินค้าไปผิดอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เราเลยก็คือมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องต่อรองลูกค้าโอเคส่งไปผิดเดี๋ยวเราคืนหมดเลยคืนเงินไปเลยหรือจะส่งใหม่ก็แล้วแต่นะครับส่งใหม่ก็ต่อรองกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น10ข้อที่เวลาส่งของไปต่างประเทศจะมีปัญหาแน่ๆนั่นเองนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ